ค่ะวันนี้ก็จะมาทดสอบกล้ามท้องของนักมวยค่ายบุญลานนานะคะ ได้ข่าวว่าแข็งจริง10 ล้อชนนี่ไม่ตายไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวมาดูว่าแข็งจริงไหม
อืมเอา
นี่ เริ่มจากคนแรกคนแรก
คนแรกคนแรก คนแรก
เอานะ
เฮ้ย
นะครับ
นี่
คนที่สอง
น้องชื่ออะไร
สมจิตครับ
สมจิตสมจิตสมจิต
สมจิต เดี๋ยว โอ้โห
อือหือไม่เป็นไร
หนักกว่านี้เฮ้ยไม่เป็นไร
เบาเบาไปครับ
คนนี้หนักๆ
เบาไป
เบาไปก็อีกรอบดิก็
เบาไป
อีกทีที่
หนักๆก็ แข็งจริงหรือเปล่าโอ้โห
ขออีกทีครับ
ต่อย
เฮ้ยเฮ้ย
รอบหน้าอีกรอบนะ อือหื
เออ
อ
เฮ้ยเผื่อฝั่งนี้บ้างนี่
เพื่อนฝั่งนี้บ้างเตี้ยบอกเพื่อนฝั่งนี้บ้าง
หมอหมดแล้ว
น้องชื่ออะไรนะ
นำเจริญครับ
น้องเจริญน้องนำเจริญนะคะมาดูแข็งจริงไหม
อ่า อ่า อ่า
อือหือ
อื ม
เบาเบา
ไม่จริง
ชิวๆทุกคนแข็งจริงหรือเปล่า
ชิว
ตรงนี้ได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ ยตรงไหนนะ ตรงไหนนะ
ตรงนี้
โอ้โหเดี๋ยวหัวใจแตกเลยนะ เตี้ยเออเออ
ใจแตก หนูชื่ออะไร
เออ
นำซักครับ
นำ
น้ำซับเออ
โอเค
เฮ้ย
ชิวว่ายัง
ชิว
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ตัวดังตัวดังของค่าย
ตัวดังตัวดัง
ดังจริงไม่ได้โม้
ชื่ออะไร
เจริญเงินครับ
เหมือนพี่ไม้เด้อ
จะเล่นเคยชื่อ
เจริญเงิน
ร้อยทีเลยครับ
โอ้โห
เฮ้ย เอา10 ทีนานๆดิคุณหมอ10 ทีนานๆดิ เออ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 
ฮะต่อได้เหรอครับ ต่อได้เหรอ
แข่งจริงแข่งจริง
ต่อย คนนี้รู้จัก
เออชื่ออะไร
ชื่อเจริญสุขครับ
น้องเจริญสุข
เป็นสูตรดูบ้านใกล้กันนั่นแหละ ทำพันเนี่ย
เอานะเอานะ
กี่ที
ไม่สะเทือน
ไม่ใช่นะ
ไม่สะเทือน ไม่สะเทือนว่ะคุณหมอมีแรงแค่นี้บอกนะมีแรงละเอียดอะฮะ
โอ้ หาเธอ
โอเคนั่นนักว่าเออ
หาเธอ อุ้ย
นะ มี
ไม่มีอะไร
ไม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ย
โอเค
แปลมีมาคนหนึ่งนี่
อันนี้ซูเปอร์สตาร์
ซูเปอร์ตาครับนี่ครับของแท้ครับนี่ครับ
ซูเปอร์สตาร์ของเรา ของแท้ของแท้
นี่ครับดารา
ใส่สูทด้วย
เนี่ยแบรนด์สูตรแล้วคนนี้
นำโชค โอเค
นำโชค โอเค เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงโชคไหว
ปกติอะจ๊ะ
ฮะ เลยนะ ฮะ
ปกติอะจ๊ะ
ปกติก็ ปกติก่อน
อีกรอบไหมอีกรอบแบบโอ้ไหว อะไร
ปกติอาจจะ
ปกติ
โอ้ยอาจารย์ไม่นะไม่ใช่อะไรเจ้าโอ้ยหน้าแดงหมดแล้วอ่ะ
จริงหรือเปล่าโชว์ไม่ได้โชว์โชว์ไม่ได้โชว์นะถ้าไม่ไหวก็บอก
โอ้หน้าแดงหมดแล้วอ่ะ
ไหวอาจจะ
ฮะ
ไหวอาจจะ
ไหวเหรอ
ถ้าไม่ไหวก็บอก
โอ้โหนี่หน้าแดงหมดแล้วนะ
เออ
ไหวอยู่เหรอ
เอาสัก10 ทีดิ
โอ้
เออ
10 ที
10 ทีดู
ได้อาจจะ
โชว์นี่มาขี้โชว์อยู่แล้วเอา
โอ้
10 ทีครับ
โก้เอาไป เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย
หมออยู่นี่พอดีไม่ได้กลัว
ไม่
หมอ
ได้อาจจะ
เอาหมอ
เจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เฮ้ย
โอ้หน้าแดงหมดแล้วน่ะ